โรนัลโดและเมสซี่เนี่ยมีข้อแตกต่างกันตรงไหนบ้างวันนี้เราจะมาใช้โปรแกรมของนายอีลอน มัสก์มาหาคำตอบกันนะครับ ว่ากันว่า เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยฉลาดล้ำค้ำโลกที่สุดแล้วตอนนี้มีชื่อว่า Chat จี พี ที นะครับ ว่ากันว่าฉลาดถึงขั้นแต่งเพลงได้เลยว่ะ เฮ้ย
Wow.
จะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปถามมันดูดีกว่าครับ
ว่าแล้วเราก็พิมพ์ถามเข้าไปเลยครับ อยากรู้อะไรก็ถามเลย
พร้อมแล้วไป โดย เอ ไอ เนี่ยมันก็บอกว่าทั้งโดและเมสซี่ก็ต่างเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกเหมือนกัน เพียงแต่โรนัลโดนั้นเนี่ยมี physical ที่ดีเยี่ยมมากๆ ส่วนเมสซี่เนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันว่าความคล่องแคล่วว่องไวและการ control บอลของเขาเนี่ยสุดตีนนะครับ ส่วนโรนัลโดนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นศูนย์หน้าสไตล์ตัวเป้า ในขณะที่เมสซี่ค่อนข้างจะเล่นในสไตล์ของ Playmaker และสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมอยู่เสมอ ที่เสริม เอ ไอ อีกนิดนึงนะครับ เมสซี่ได้แชมป์โลก ส่วนโรนัลโดยังนะครับโรนัลโดเนี่ยมีความอุทิศตนเพื่อการฝึกซ้อมเป็นอย่างมาก ส่วนเมสซี่เนี่ยเป็นที่รู้กันว่าพรสวรรค์ของเขาเนี่ยได้ถูกนำเอามาใช้ในสนามได้อย่างเก่งกาจเลยทีเดียว โรนัลโดนั้นเนี่ยเขาใช้คำว่า vocal leader as is known to be more aggressive on the field ก็คือโรนัลโดน่ะมีอิทธิพลทางด้านคำพูด มีความ aggressive ภาวะผู้นำบุคลิกอะไรที่มันกระตุ้นทีมได้ในสนาม ในขณะที่เมสซี่นั้นสไตล์ของเขาเนี่ยจะ lead by example มากกว่าก็คือนำโดยไม่ได้ใช้คำพูดแต่ทำเป็นตัวอย่างอ่ะอืมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งสองคนนั้นก็มีความเฉพาะตัวในแบบของตัวเองนะครับ ก็สรุปไว้แบบนี้ และเพื่อนๆคิดว่าข้อแตกต่างของเมสซี่และโรนัลโดเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับ